การตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า มีความจำเป็นที่จะต้องทำแทบทุกวัน การตรวจด้วยชุดตรวจ ATK ไม่ว่าจะตรวจด้วยการสวอปทางจมูก หรือตรวจด้วยน้ำลาย มีต้นทุนและความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช.คำนึงถึงความจำเป็นดังกล่าว จึงให้ทุนในการวิจัย ระบบต้นแบบเครื่องตรวจคัดกรองผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยใช้ลมหายใจ
เครื่องตรวจโควิดโดยใช้วิธีการเป่า ซึ่งเราจะเอาลมหายใจมาวิเคราะห์หาปริมาณเชื้อ ในลมหายใจของคนที่ติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน วิธีการตอนนี้ครับคือเราจะให้คนไข้เป่าลมเข้าไปในถุง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำให้เครื่องทำงาน ในเครื่องนี้มันก็จะมีระบบเซ็นเซอร์กับระบบประมวลผล ระบบประมวลผลก็จะเป็น Machine Learning กับ เอ ไอ ในการที่จะทำให้เรียนรู้และจดจำแยกครับว่าคนปกติกับไม่ปกติมันจะแตกต่างกันยังไง คนที่ไม่ติดเชื้อมันก็จะขึ้นลักษณะเป็นสีเขียวหรือ negative แต่ถ้าคนที่มีความเสี่ยงหรือติดเชื้อมาก็จะขึ้นเป็นสีแดงเป็น positive ตอนนี้ความแม่นยำบนฐานข้อมูลที่เราเก็บมาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เรามีความปลอดภัยทั้งจากภายนอกกับภายในครับ เรามีการเคลือบสารฆ่าเชื้อที่มีการทดสอบนะครับว่าสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับมาตรฐานโค้ดอยู่ด้านนอกของตัวเครื่องทุกส่วนเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นภายในเราก็ยังโค้ดด้วยสารฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งครับผม เพราะฉะนั้นมีความปลอดภัยแน่นอน เซตแรกเราจะขายเป็นระบบของตัวเครื่องกับระบบของตัวทั้งหมดเลยนะครับ โมเดลแรกเราจะขายเป็นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นเครื่องก็ยังอยู่ แล้วจะเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับ cost ก็จะต่ำลงที่ผมบอก cost per test ก็จะลดลงเหลือต่ำกว่า สิบ บาท สิ่งแรกเลยก็คือเร็วขึ้นครับ แล้วก็สามารถตรวจได้ในปริมาณที่มากขึ้น สิ่งที่สองก็คือว่าบางคนไม่อยากเจ็บตัว การสวอปบ่อยๆ หรือการแยงจมูกบ่อยๆเนี่ยทำให้คนไม่อยากตรวจนะครับ เลี่ยงที่จะเกิดการตรวจ แล้วก็บางวัยเนี่ยเอยหรือว่าอายุเยอะๆเนี่ยก็ไม่อยากจะเจาะเหมือนกัน เรื่องของ cost ต่อครั้งในการตรวจวิเคราะห์เนี่ยตอนนี้ ATK เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาท แต่ว่าของเราเนี่ยตอนนี้ด้วยต้นทุนทุกอย่างเนี่ยเราคิดต่อครั้งประเมินต่อครั้งนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท แต่เราก็พยายามปรับระบบให้ดีขึ้น เพื่อที่จะทำให้ cost ของการทดสอบต่อครั้งเนี่ยลงไปในระดับที่ต่ำกว่าหลัก สิบ บาท นวัตกรรมที่เอามาใช้ประโยชน์ทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ซึ่งเราก็ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิชาชีพหรือนักวิจัยครับที่นักนวัตกรพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาครับแล้วก็สามารถนำมาใช้ในหน่วยทดสอบได้จริงๆ ซึ่งก่อนที่เราจะใช้ทดสอบเนี่ยเราก็จะต้องผ่านการประเมินจากบอร์ดจริยธรรมนะเราถึงจะสามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้ได้นะครับ